อ้างชื่อตระกูลดังนะคะเขาหลอกให้มาเอาพลอยของหนูแต่อย่าแคปได้ไหมพี่จะบอกทุกอย่างสงสารจริงๆคนที่อยู่เมืองนอกกับคนที่อยู่เมืองไทยเขารวมมือกันจับมือกันมาจ้าง ค่ะก็ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะก็มี มิจฉาชีพคนหนึ่งอ้างชื่อนามสกุลดังที่หนูออกมาหนูอยากปกป้องสิทธิ์ของ คุณแป้งล่ำซำด้วยเพราะว่าหนูเป็น
อืม
FC คุณแป้งแล้วก็อ้างชื่อลูกหนี้หนูที่มีกระแสอยู่ตอนนี้หนูก็อยากจะออกมาปกป้อง
อืม อืม
ความปลอดภัยของลูกหนี้หนูด้วยเพราะว่า
อืม
มิจฉาชีพคนนี้เดิมทีเนี่ยเขามาขอซื้อพลอยในราคา 40 ล้านซึ่งหนูตั้งเป้าขายที่ 50 ล้านบาทนะคะ
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าเขาเตรียมเงินไว้แล้วเพิ่งคุยกันวันนั้นวันแรกแล้วเขาบอกว่าเขาเตรียมเงินเอาไว้แล้วหนูก็เลยมาแจ้งความที่เนี่ยแหละก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้พิจารณาว่าเรื่องนี้มันเป็นข้อจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนอ้างชื่อตระกูลดังนะคะตระกูลของคุณแป้งล่ำซำเป็นตระกูลเขาชื่ออรพันธ์ล่ำซำเขาพูดว่าอย่างนั้นซึ่งหนูไม่เชื่อเขากำลังใส่ร้ายตระกูลล่ำซำทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าหนูคิดแบบนั้นนะคะแล้วทีนี้เขาก็อ้างชื่อของ
อืม
ลูกหนี้หนูที่มีสามีเป็นนักการเมืองหนูไม่ได้กล่าวหานะคะแต่ว่าเขาพูดแบบนั้นจริงๆอันนี้ค่ะเขาเขียนว่าจริงๆไม่ได้อยากทำแต่ไม่มีเงินจึงต้องรับบททำเขาหลอกให้มาเอาพลอยของหนูน้องหงฟ้าแต่อย่าแคปได้ไหมพี่จะบอกทุกอย่างสงสารจริงๆคนที่อยู่เมืองนอกกับคนที่อยู่เมืองไทยเขารวมมือกันจับมือกันมาจ้างอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม อืม
ซึ่งตรงนี้หนูขอแจ้งนักการเมืองท่านนี้นะคะแล้วก็ภรรยาของนักการเมืองท่านนี้ด้วยว่าหนูเนี่ย ไม่ได้ปักใจเชื่อ 100% นะถ้าพี่นักการเมือง โดนกล่าวอ้างแบบนี้พี่กับภรรยาต้องออกมาชี้แจงนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยประชาชนจะเข้าใจผิดรีเอาหลักฐานทั้งหมด
อืม
มาที่สน.จะให้ พี่ตำรวจเขาได้สืบค้นหาความจริงว่าความจริงมันเป็นยังไงนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ